หัดแล้วก็อะไรแล้ว
ก็สวัสดี น้องๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังจะประชุม ทีมงานที่จะไปดูแล ต้อนรับพระธุดงค์ในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่ง ก็จะอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ จากวัดบางปลานะครับ แล้วก็ไปที่ วัด พรุ่งนี้จะไปที่วัดไหนนะครับ เด็กๆพรุ่งนี้ไปที่วัดไหน
สาธุ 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 สาธุ
สาธุ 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 สาธุ
เฉลียวฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง เป็นผู้นำแห่งความดี ผู้นำฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรือง จะเดินทางไปที่ใด ให้ได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่ง ในทุกหนแห่ง เป็นที่รักของมนุษย์และเทวาทั้งหลาย สร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบาย ไปทุกภพทุกชาติ ขอให้ข้าพเจ้า ประสบแต่ความสุข ความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้าในชีวิต เป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานเถิด นิพพานะปัจจโยโหตุ เดี๋ยวเรากล่าวว่าสาธุสามครั้งนะลูกสาธุสาธุสาธุไม่ต้องกราบลูกไม่ต้องกราบไม่ได้บอกให้กราบ อ่านสิ่งให้